โอ้สองสายพอดีสองสายแหละจังมันนั่นแหละ
ฮ้อนเนาะไฟนี่เนาะ
โอ้ยฮ้อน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 
กินแบบนี้นะขี้ดินขี้ดินยังกินไปหมดเลย
อย่ามันดอก ธรรมชาติ
หัวบาน
มันได้หัวมันสมองมัน
ใจนั่นจะอยู่จะลองดึงลงหน้าออกก่อนนะมันออกบ่ถ้ามันกึกกึกกึกบ่ออกแหละจึงหยุดใช้
ป่า
บางทียันมันหลุด
หน้าสองบอกได้คืนนี้สามบอกกับสลี <laughs> อุปกรณ์พี่น้องนี่ มีขู่มีถุงแยงนี่ออกแล้วบ่อย มาพี่น้อง ทักทายสวัสดีตอนนี้สลีมาอยู่ที่
เอาบ่เอาบ่ตัวนี้ บ่จัน
อ่างเก็บน้ำก็คือภาพกลางคืนก็อยากเห็นภาพพี่น้องสลีมาหาปลาได้คืนนี้มายิงปลา
ผมแห้งจัง
มากับหมู่สองสามคน <laughs> มากับบ่าวใจสวัสดีบ่าวใจ
ดีพี่น้องมันยิงป่ามันโอ้โหว่า
มันยิงปลา
อากาศมันอยากสิเย็นๆได้มื้อนี้
หนาวเนาะ
เฮาดังไฟไว้ เพื่อได้ปูได้ปลาเฮาสิมาย่างเลยนะ
ย่างปีงจีพี่น้องทันรุ่นนำกันขึ้นนี่โอ้
กินจักโตสองโตก็สิพากันกลับซั่น
นี่อุปกรณ์ไปบัดนี้ไปยิงปลาก่อนสิไปยิงปลาก่อนได้ มีนามีหยังนะอุปกรณ์ครบเลยถือเข่าถือนำไปได้คืนนี้ ไปบอยทงเดียวนะบ่
มื้อหน้า
ทงใส่ปลาไป
มื้อหน้ามาถือคักๆนะ ถือหมอ
กำลังสิ
สิแกงปลาให้กินแกงปลาใส่ บั้งไม้ไผ่
คักได้ลามจากกระบังไม้ไผ่
เออ
โอ้สองสายพอดีสองสายแหละจังมันนั่นแหละ ไปบัดนี้
แบบรุ่นมันออกค่า2,000 2021ขึ้นไป22
มาฮอด บ่อนยิงปลาแล้วเด้ นี่ เห็นห้อยก็เก็บไป ช่วงนี้หนาววังสองสามมืออยู่บ้านจะรีหนาวพี่น้อง
เอาไม่เห็นเฮากล้ายิงนะยามมันนำมันเลย อันนั้นมันแค่ได้มีสาย
มาพี่น้องเราลุ้นนำกัน ได้ปลายังไงคืนนี้
ปกติเฮามาเนี่ยป๊อโธ่
พี่น้องนี่ปล
เต็มพะยะมัน
น้อย
าที่ใดคืนนี้ได้
เฮามาแต่เอาเต็มรถซะเลย เขาบ่อิหยังนี่มื้อนี้น่ะแบบฟ้าวแห้งอีหลีแล้ว
ตอนนี้ค่อยมาแต่ยิงปลาเลย
ก็มันก็ หวังว่าบ่ได้นอนอยู่แล้วนะ
ทางนี้ก็ปีงปลาอยู่
คันคิดว่าสินอนนี่อ้ายเอามาหลายอ้ายเอาไฟเอาโซลาร์เซลล์หยังมาข้างในละ
มีห้อยเด้มีห้อยทั้งนี้ห้อย โอ้หอยบ่เอ้ย มีแต่ห้อยห้อยปังบ่ห้อยเสรีเนาะ เอ้ยห้อยก็บ่ใหญ่หน่อยนะ
เครื่องผู้หนึ่งนั่นคนขึ้นในระดับ18โลเฮาหนักกว่าหมู่
อุปกรณ์
เครื่องเฮาหลายกว่าหมู่เพิ่นโพ
ของใส่ปลา
ว่าซะเลย อ๋อเครื่องเฮาบ่
จีอยู่นี่
จำเป็นหมดว่าซั่นซะ ได้ก็อยากใช้ได้ก็อยากใช้เอามา
ลองชิมไหม
เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้
โอ้มือขนาดเลยจะมันขาว
ยามันธรรมชาติเนาะ
เดี๋ยวสลีสิปิ้งปลาตัวนี้ก่อน
แม่ดอกลีเสีย
เฮามา
จีเนาะ
อันนี้ มาใช้ชีวิต
จีทั้งหอยทั้งปลาคืนนี้ก็ถือว่าคักอยู่ได้
ผสม
จีปลาก่อน แบบนี้ป่ะ ใส่เกลือใช่ไหมก็คักใช่ไหม ปลาหน่อยกูเว้ยปลานี่ จะไปทางไหนเนี่ย อ้าว ปิ้งแล้วกันนี่ใส่เกลือป่ะ ตอนไหนเกลือป่ะเนี่ย โอ้ย ใส่หลายๆแล้วจังกักเกลือนี่
เค็มเนาะ
จีหอยจีปลาเลย ปิ้งปลา พากันกินข้าวอยู่กำลังแซ่บอยู่นี่
มาเด้อพี่น้อง
นะ มีปลา มีหน่อไม้พร้อมได้ หน่อไม้ตุ่ม
มีหอยพร้อม
หอยปลา หลายอย่างอยู่คืนนี้แซ่บๆพี่น้องเลย
แซ่บๆ
<laughs> ใจยิ้มจะได้เลย ดึกแล้วเนาะตอนนี้ก็โอ้ย
เดี๋ยวก็สิพากันกลับแล้วกินชื่อพี่น้องมาเว้าผจญภัยนอกบ้าน ดนๆเฮาสิได้มาเนาะ
กินข้าวอยู่ป่า
ช่วงนี้มันฝนตกแน่
ฝนตก
บ่ค่อยว่างปานใดแน่คันว่าตกหน้าแล้งเฮาก็สิไปดุอยู่
ถ่ายคลิปกันยากได้ฝนตกนี่โอ้ไปได้กันยาก
มื้อแต่มื้อนี้แหละฝนบ่ตกนะ เขาคือสิเกี่ยวข้าวเนาะ
โอ้ยนี่เนอะ เกี่ยวได้อยู่บ้านก็เกี่ยวเขา
เกี่ยวบ่มื้อนี้เกี่ยวแล้วเขากู้เลยเนาะ
กูเลยนะฮีบกูฮีบเกี่ยวแล้วมันฝนมานี่ ตากมันพอแห้ง
เกี่ยวแล้วกู้เลย
ปลาคอน้อยสุกแล้ว กินแบบสดๆเลยนะร้อนๆเลย
ฮ้อนแซ่บ
ปิ้งสุกแล้วก็กินเลย หอยก็คือกันนะกำลังพดเลยเนี่ย
สีมันขาวครับเนาะ
ขาวครับ โอ้ขันเจอตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่เนี่ยครับ
เห็นอยู่ยิงบ่ทัน ยิงถึกบ่ถึกมันบ่ทัน
เขาก็ยิงบ่ถือตัวใหญ่มันเจออยู่ นี่เขาพี่น้องเอ้ยเจล กำลังแสบอยู่นี่มา ໃນເວລາດຶກໆເດ້ ຕອນນີ້ກະໄປກິນເຂົ້າກະແຊບເດ້ ເພາະວ່າດຶກແຫຼະ ໜ້າຈະຢູ່ໃນ 1 ໂມງນີ້ແຫຼະ. ສີເພີ່ມໄດ້ເລີຍ ຫອຍນີ້ກະຫອຍຫຼາຍໄປທາງນັ້ນ.
ໂອ້ຍ ລືມເບິ່ງ
ໃໝ່ເລີຍ
ມົວແຕ່ລົມກັນ ເຮັດຂີ້ຫຼີຢູ່.
ຕົວນີ້ກໍປ່ຽນໄປເລີຍນະ.
ເຮັດບໍ່ໂຟກັສອີກບາດນີ້.
ຄັນມັນແບບນີ້ນະ ມັນສຸກໄວຢູ່ນີ້ ຄືຕາມເບິ່ງນີ້ ໄມ້ມາກາດນີ້ເນາະ.
ຫອຍພົດນະ.
ອໍ ໂຕ
ເບິ່ງອອກ ອອກກ່ອນຕົວນີ້ ອອກໃຫ້
ກຳລັງແຊບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາຫານບ້ານນອກບ້ານນາຄັກໄດ໋ ມີຫອຍມີປາ ຄວັນໄຟພ້ອມບັດນີ້. ປາໂຕນີ້ກິນຍັງບໍ່ໝົດຈັກເທື່ອ.
ແຕ່ວ່າ ຢຽບເບື້ອງໃໝ່ອີກ.
ປີ້ງປາຍັງບໍ່ສຸກຢູ່ເດ້.
ຍັງຄົນທີ່
ປີ້ງໄປເລື້ອຍໆແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ຮ້ອນເນາະ ໄຟນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຮ້ອນ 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 ຮ້ອນ.
ຖິ້ມຫອຍສະຫວ່າງກາງຄືຊິຄັກວະ.
ເອີ ສຸກໄວຂະໜາດໃດ. ສີມັນຖືກຫວ່າງກາງນີ້
ໜ່ວຍ
ໃຫຍ່ໆ. ຄັກນຳບໍ່ ເກືອບເກືອໄປນີ້.
ດຶກ ກິນເຂົ້າກໍແຊບຢູ່ເດ້. ຈັກໂມງແລ້ວອາຈານ?
ໜ້າຈະ
ກໍໄດ້ແຫຼະ
11 ບໍ່?
ບ່າຍນັ້ນ
11 ໂມງ.
ຮະ ວ່າຮອດ 11 ລະ
10 ໂມງນະ ມຶງ 9 ໂມງ 10 ໂມງ. ກິນຫຍັງກໍແຊບເນາະ.
ແຊບມາກ
ມັນໄປເລີຍເວີຍ.
ກິນແບບນີ້ນະ ຂີ້ດິນ ຂີ້ດິນຫຍັງກິນໄປໝົດເລີຍ.
ຢ່າມັນດອກ ທຳມະຊາດ.
ຫົວຫວານ
ມັນໄດ້ຫົວມັນສະໝອງມັນ
ກິນມັນສົດໆ ເອງ. ກໍເລີຍບໍ່ສຸກກໍປີ້ງຕໍ່.
กินข้าวเลยพี่น้องแล้ว และได้ตอนนี้ก็คือ
พอหาย
อิ่มแล้ว
หายใจจนออกควัน ความเย็น
<laughs> อากาศเย็นเนาะ บัดนี้สิเมียนเครื่องของเด้ มีปืนยิงปลา มีหน้าเมียนหมดแล้วบัดนี้ สิพากันเมือได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เมือบ้านก่อน กลับบ้านก่อน มีนี่เครื่อง
เครื่องเก็บของ
มีหยังแน่ โอ้ หน้ามีหลายบอกเลยพี่น้องนี่ ทางนี้ก็หน้า
ตอนนี้ก็สิเดินทางกลับแล้วเด้อ
เออ นี่
<laughs>
หลายบอกเลย
ก็เลยเยื่องเอง
อุปกรณ์ก็มีดังนี้
แมงไม้ แมงไม้เข้าปากมันบ่
มีหยังแน่บัดนี้ มีมีด มีนั่นนะ
เดี๋ยวขอบคุณ
ครบแล้วพี่น้อง เมียนเครื่องของแล้วบัดนี้ เอ้า คืนนี้ก็พาบ่าวใจมากินปลา มาผจญภัยหาปลา มื้อนี้ก็มากันสามคน เพิ่นก็เดินทางมาแต่เมืองพุ้นแหละ <laughs> เพื่อสิมาฮอด เฮาไปกลับมื้อนี้เด้ บ่ได้นั่นแหละพี่น้อง อ่ะพี่น้อง อันพบพ้อกันใหม่โอกาสหน้า คลิปหน้าเนาะ ก็หาอยู่หากินมื้อนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของข้อยหาปลาแบบกลางคืน ก็เอาส่ำนี้พี่น้อง พบพ้อกันใหม่โอกาสหน้า คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน